โอ้สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็ไม่เช้าแล้วหรอกสายมาแล้วประมาณแปดโมงเช้าเนาะ มหาหงส์ของเรา ดอกสะเลเตพี่น้อง ดอกมหาหงส์วันนี้บาน บาน บานสองช่อนะคะ มีอีกช่อหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นนะก็คือบานมาเยอะแล้วนะมันมีช่อดอกที่มัน ตรงนี้ก็กำลังจะหมด อันนี้นะหมดแล้ว จะขึ้นมากันนี่หน้าฝนนี่ต้องต้องพบเธอเลยนะคะ หน้าฝนนี่ต้องอ่า แม่สะเลเตหรือมหาหงส์นะคะ สีขาวสวยมาก ช่อนี้ ช่อนี้น่าจะบาน ครั้งแรก เพราะว่าเต็มเต็มกระเป๋าเลยนะคะ เป็นดอกไม้ที่ที่ชอบมาก แล้วก็มีความทรงจำในสมัยเด็กก็คือแม่แกชอบนะคะ แม่อันของหนิงนี่เพิ่นมักต้นสะเลเต ดอกสะเลเต เพิ่นมักหลาย เพิ่นว่ามันหอมแล้วมันมีกลิ่น กลิ่นหอมแล้วก็ดอกขาวสวยนะคะ ไอ้หนิงไปได้พันธุ์มาแต่บ้านนั่นของน้องเพิ่นให้เพิ่นขุดหัวมาให้ นี่ ก็ปลูกไว้บริเวณปลูกก็ไม่มีเยอะนะคะ แต่ว่าเขาชอบน้ำเนาะ สะเลเตเนี่ย เขามักน้ำพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นดงอย่างนี้แหละ อีกกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋านี่ดอกเหลือดอกเดียวนี่น่าจะหมดแล้วนะคะนี่ พอมันหมดแล้ว อย่างอย่างกระเป๋านี้หมด หมดแล้วก็จะตัดนะคะ ตัดเพื่อจะให้เขาขึ้นแท่งหนอใหม่ขึ้นมาค่ะ หนอใหม่ที่แทงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะให้ดูยังไงนี่ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นกระเป๋าหน่อใหม่ออกมาที่จะรอ เห็นไหมคะ รอ รอที่จะมีดอกนี่ค่ะ ธรรมชาติสวยๆหน้าบ้าน สวย สวยเจ้าของ อันนี้ต้นสละ สละสุมาลีที่แรกนี่เข้าใจว่าเป็นสละอินโดนะคะ เข้าใจว่าเป็นสละอินโดเนี่ย ปลูกเอาเม็ดย้อนไว้ ในกล่องโฟมแล้วก็สูงยาวขึ้นประมาณนี้ค่ะ แต่ใบเขาเนี่ยน่าจะใช้ห่อข้าวต้มห่ออะไรก็ได้นะ เอามาลองประยุกต์ห่อข้าวต้มอยู่อยู่ดอก เพราะว่า ใบเขาก็งามอยู่ อันนี้ก็หม่อนก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วรอให้เขาขึ้นกิ่งมาใหม่ เพื่อที่เราจะได้กินลูก อันนี้ก็อยู่ในโอ่งหน่อยนะพี่น้อง อยู่ในโอ่งหน่อยค่ะ บริเวณรอบบ้านมันไม่มีที่ดินที่จะปลูกนะคะ เพราะว่าเราเอ่อลาดซีเมนต์ลงหมดแล้ว ต้นสมนี้ก็บ่เป็นหน่วยจ้าเถื่อนะคะ อะโวคาโดเราโตมากเลยนะคะ เนี่ย ต้นอะโวคาโดของเรา นี่ อะโวคาโด บ่ได้เอาลงดินค่ะ เอาเอาเมล็ดฝังไว้ จักสิเป็นจั่งใดแต่ว่ากะ คือชอบปลูกอะชอบปลูกแล้วก็ชอบดูการเจริญเติบโตนะคะ พี่เสือ พี่เสือทำอะไร พี่เสือกำลังวิ่งรอบบ้านนะคะ สิ่งรอบบ้านมีสิ่งเรียนรู้เสมอ พี่เสือบอก พี่เสือทำอะไรลูก นั่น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  คลิปนี้แค่นี้แหละค่ะ